สวัสดีครับผม วันนี้อยากแปลเพื่อนๆไป อัปเดตงัวไอ้แง่ครับ พอดีมี FC แตงกาฬสินธุ์ไม่ค่อยได้ไปเลี้ยงนะครับ อ่ะไปชมกันครับผม เห็นเกิดหลายตัวแล้วครับผมไป
จะมีหน่อยวะ
ก็ตัวแม่นี่ไปได้
ก็แต่ว่าเนี่ยจอนเนี่ยควายแล้วก็ลังลอยออกไปได้สกาวงัว
ตัวปูนไง
ไปถึงโท่งก็เดียวอย่างงัวเจ็บจอง แล้วลอยไหมหันเสียเปรียบเป็นผืนบ่
อ๋อตัวนี้ปล่อยเอาไปแล่มแล้วอ่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ออกไปได้หรอวะ ว่าอย่าออกไปตัวนี้
อ๋อ
ว่าอย่าเอาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ออกไปเลย
<laughs>
ตัวมันเกิดมาแล้วชอง แล้วมันเหลี่ยมหลายตัวอย่างเนี้ยที่เกิดไหลนะ ถ้ามันวันพุธกับวัน
อืม
ถ้าบอกวันนี้กับวันพุธวันศุกร์ ไป
เกิดโวยอันตัวแม่มีกี่ตัวเว้ยตัวใหญ่น่ะ
ตัวแม่มี18ตัว
18เลย
ตัวแม่ตึงน้อยใหญ่อะ
ดึงก็ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวเนี้ยเจ้าตัวใหญ่แม่พันธุ์มี13ตัว
ก็เขาเรียกเหลือ11ไปจ้ะกะ
เหลือ13กะ
ตัวใหญ่
แม่พันธุ์มี13แม่พอละเลิกละ
เลือลูกเกิดแม่มเหรอ
เกิดมาให้ห้าหัวแม่ เลี้ยงมาแปรละกลางภาษา
<laughs>
เนาะ
มีแค่ลูกแต่
มันเป็นซาวป่ายพูดละหรอ
เว็บซีคือมาแท้แง่ห้องอ่ะ
ฮะ
ถ้าหันงัวก็ไม่ได้แท้เมินละ
โอ้ เหมาะกะ คนใดก่อนเขาถามสูตร ก็เลี้ยงได้กันเดียวกับปัน ติดสัตว์
<laughs>
ก็เลี้ยงธรรมดาธรรมชาตินะฉีดยาวิตามินนะแต่กันมันก็
ครับ
ยาถ่ายยาวิตามินนะ เอามันได้กินอิ่มด้วยสมบูรณ์ด้วย
มันโคนเรากินอิ่มมันจึง ติดสัตว์เนาะ
คนทำมีก็สัญญาณมันหยุดไปมี แหงขึ้นไหนมาทำงาน <laughs> เนาะ ก็เลยกับไปก็หมอนัดนี่ <laughs> ให้โลตายเลย <laughs> นี่ก็ปล่อยไป10 โมงเขาอะ ก็ถึง ช่วงไป10 โมงก็ได้เกิดอะไร เพราะถ้าเขาเลี้ยงวัวอย่างเดียวกันยังยอมไรเลย โอ้ย่อยโวยตัวเนี้ย หน่าดิเขา แม่มัน
แม่เดียวกันเนี่ย
แม่ที่ใส่หอกอะ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเกิดไล่กันนี่
เนี่ยตัวเนี้ยเกิดรุ่นตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อ
ย่อยโวยตัวเนี้ยหน่าดิเขา
เนาะ
เหมาะดิเขา เงาเป็นแม่พร
แงมนะพี่
งามกับเขาเดี๋ยวหนานพ่อเดี๋ยวผมกำมเข้าเหลียงดอก มอไก่สิ้นปีไทยอ่ะ
อืม
ปะโท มี30,000นั่นเด้อ
<laughs>
เหมาะในน้ำหนานะตัวเนี้ยน้อยตัวทางน้อย เนี่ยตัวนี้ก็หนาดีนะเนี่ย ว่องมันเตยอยู่แล้วเนี่ย หนานมาพ่อของการในสิ้นปีไทยบ่ดอกมูนี่นะ เนี่ยวางมันหนาจ้ะ
ไอตัวนี้เป็นลูกแม่นี่เนาะ
เอาเลิกก็เดินหนานี่ว่าโหมันยังไม่ย่อยโวยเด้อ
เกิดนักเหตุ
ฮะ
ขายที่ขายเหมารอบก่อนมีก็ตัวแม่อยู่แค่แม่ตัวใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวลูกมีไปซีบหมดอะ
โวยก่ะ แต่เขาว่าแล้วในหม้อขายใหม่ๆเขาเอ๊ะแล้วน้อยเดียวอย่า
<laughs>
โอ้วันนั้นห่อนโอ้อันยังไม่นักกันก็ มันเกิดอะไร มันก็พอสีน้อยกับ มันขายออกไปใหม่มันก็มาเกิดไปแล้วเนาะ
ครับ
มูนี้ก็น้อยขึ้นมา นี่งามตัวนี้ไอ้ว่างามมันน่ะหนังหนาชอบมัน
ตัวไม้เนี่ย
ตัวเนี้ย เดี๋ยวเลยมาเกิดตัวนี้
<laughs>
ลูกแม่นี่นะ
อ๋อกะ
งัวใหญ่มันดูน หนองหนานี่ปะทบง่วยอ้อมนี่มัน หนาดีนะ เพราะว่ามันเต็มร้อยอย่างมั้งล่ะ
ไม่นานลูกของไม่นานชีดอ่ะ
อ๋ออีทุกคุณทองอ่ะ คุณทองขึ้น
ไอ้น้ำตาลมึงอะ
ที่เกิดตัวแรกเป็นนะ
ที่หนานทากันแล้วนะ โอ้ยย่อยโวยเหมือนเลย
เนี่ย พอละ
โอ้ยย่อยโวยแต่ว่า
ง่ายโว้ยวะ
อืม
ง่วงมันง่ายโว้ยนะ
ไม่แท้ว่าฮ้อนนี่ไม่ได้
งัวพ่อมันง่ายมันง่ายดูเนี่ยนานพ่อมูนี้ด้วย ที่ไอ้บ้านด้วย เนี่ยพ่อแม่นี่มันเดิม ลูกวัวออกแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่เกิดละ ลูกก้นรถหมดแล้วฮะ
อ๋อถ้าโกนโลดนั่นแสดงว่าก้อยเนาะ
ถ้าลูกก้นนี่รถนะ
ครับ
จะเกิดละ อ๋อมันถ้าลูกก้นนี่หักนะ มันลูกมันเปิดแล้วหรอ
อ๋อ
นมตึง มันลูกมันเปิดแล้วนะพร้อมที่เกิดแล้ว สบายประดานได้กินง่ายยังหันสักน้อย
อืม
ไปถึง สักครึ่งชั่วโมงนะกะ งัวกำลังจะเลมเนี่ย แม่น่าก็จะเกิดที่ครับมันเกิดโต้งอีทอย่างแม่นั่นอ่ะ
ถ้าเกิดตรงนี้ใหญ่เพี่แต่ละพ่วงไหม
ตอนแล้วห่วงมาอีทแล้วก็แม่มันหล่นไปโดยหกมันบอกเขาออก
อ๋อ
มันดูมันกัดมันแกนมันหม่อนมันใจไปดี
เกิดมาเนาะ
หล่นมาอย่าตัวลูกมันนะโอ้มันเกี่ยงบาดแข้งนะเขาตายแม่มันนะเขาตาย เดี๋ยวเอาลูกมันมาคอก ไปอย่างมันโก้นมันดีกับฟางปล่อยบัวแล้วรถใส่รถพ่วงอิดตัวแม่ลูกมันดิ้นตัว
อืม
เอามาเกิดบ้านนะสบายมั้งก็
ครับ
เกิดส่งนะฮะ หัวผุงก็จะฟีก
<laughs>
มันก็
อ่า
พอมันโล่นตัว แม่ไม่รู้เนาะมันโล่นเนาะลูกมันไปมาครบลูกมาเห็นอย่างเงี้ยจ้ะมันก็
อืม
มาซ้ำหน้าก็โลดฟาดเห็นอย่างเงี้ยจ้ะจะก็ก่อย ว่าเขาจะได้เป็นปีบุมันก็
ครับ
เกิดตรงนะกะเราผมเสือบ่ละอีเกิดลงมาแม่ที่ใส่หอกนะโอ้อยู่ดูเนี่ย
<laughs>
แม่มันนะคัดแตะ เพื่อปล่อยเชือกหวานแข้งแต่ขามากะ เพิ่งจ่อยแต่กับงวยอ้อม หน้ามันหนกดูหนังมันหนาป้อมเต็มร้อย เกิดมาสี่อย่างจำได้
<laughs>
แต่กะ พ่อพันเต็มร้อยหรอก ผมสีมาจึงแม่มันแน่ไปจังพ่อมันจำยังมั้งก็
ครับ
ลูกครึ่งหรอ แม่มันย่อยตัวโอ้นานเดี๋ยวนานมาพอเรื่องกรรมละสิ้นปีไทยนะ
อืม
สิ้นปีธันวานะพอหรือเปล่า
ย่อยเยอะเนาะ
อ๋อมันถ่ายมันก่อนพอเขาไหนแบบโห อ๋อไปเกิดตะวาเนี่ยไม่ได้พอนะ กว่า ไหนอ่ะ ไหนละมูลนี่
ตัวหันย่อยไตนะที่เกิดว่าน่ะ
ไหนแต่เนาะ เป็นตัวผู้อ่ะโอ้หน้าหนกขาค่อนขาเอ้ย โอ้ ผมที่เกิดเบ่งนะโอ้ค่ะ ถ้ามีนี่มาถ่ายน้ำมัน เนี่ยรอเนี่ย
อืม
มูเนี่ย
เอาข้าวหอนมาแล้วมาถ่ายให้ขอยก็
เนี่ยไปตามเข้าบ้านก็ได้
ครับ
โอ้แต่ว่าเนี่ยถ้ามันจ้าบขนาดตอนที่มัน ตอนนั้นกำลังเบ่งนะ
<laughs>
โอ้ มันได้อันนี้ขนาดอ่ะ คนอย่ามาพอกะเข้ามาดูกะ คนที่ไม่เคยหันอ่ะ มันก็
อืม
ตอนนี้มันเกิดยังไง มาแข่งหน้าแมนมาก่อนหรอ
มันกินแง่ที่ไหนมันอ่ะ
คุณ ตอน ยังต้องแห้ง อยู่คำเดียวได้ฟังไว้ไป นี่ โอ้แต่ว่าเนี่ยเขามาถ่ายเนี่ยแต่เขาจะชอบชูแล้วเขาบอกเคยหันตอนมันเกิดอ่ะ
อืม
ตอนมันเกิดอ่ะเขาบอกเคยหันหรอก ออกนะนั่นหรอ
ครับ เพื่อ
วัวมาแล้ว
ครับ
จะแปลงเข็มจ้อง
เลย
ไอ้หนอง โอ้นางเอกก็มีนางเอกค่ะบอกเออ
แต่ไม่แดงยังไม่ได้เปลี่ยนนั้นนะครับเปลี่ยนหมดละ
เออ เอา
ที่แท้ซ่อนหลัว
โอ๊ย ส้มส้ม เนี่ยได้ส้มเปรี้ยวอ่ะ
ถ่ายยูทูบเลยกัน
โอ้คนนั้นแต่งอย่างน เต่ามาอันเขาบอก
แม่เป็นยังเหรอ
มาได้กี่กำเดียว
เนี่ย
สักชั่วโมงนึงถึงแต่ว่ามันพอมาถึงบ้านมันพอ เฮ้ย หมอแล้วจ่ายมันสักหน่อย เนี่ยโคนเขาหน่อยกันเนาะ กำลังจะกินแล้วใช่ไหม
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ